ตื่นเช้า ลุกขึ้นยืนเสียวแป๊บที่ส้นเท้า ก้าวขาไม่ขึ้น เป็นไหมครับ อย่างนี้เป็นไหมครับ เป็นโรคที่เราเจอได้บ่อยในยุคนี้ครับ ยุคที่คนอยู่ดีกินดีนะครับ ยุคที่คน กินอาหาร ที่ มากจนเกินไปบางอย่าง อาหารที่ไม่ได้สัดส่วนที่พอดี คนที่ มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน อาการเหล่านี้ครับ เป็นอาการที่เรารู้จักกัน ในภาษา พื้นบ้านก็คือรองช้ำ รองช้ำคืออะไรครับ รองช้ำคืออาการที่ตอนเช้าเราลุกขึ้นยืน เดิน แล้วจะมีอาการ เจ็บแป๊บที่ส้นเท้า จนบางทีไม่สามารถที่จะก้าวเท้าหรือย่ำเท้าต่อไปได้ สิ่งเหล่านี้เป็นโรคที่เจอได้บ่อยแล้วก็เยอะมากในปัจจุบันนะครับ ผมจะให้พวกเราดูโครงสร้างของเท้าเราก่อนนะครับ โครงสร้างของเท้าเรา นี่คือเท้าเรานะครับ โครงสร้างของเท้าเราข้างในนี้ก็จะเป็นกระดูก สีน้ำเงินนี่คือโครงสร้างกระดูก แล้วก็มีเนื้อหุ้มนะครับ เป็นรูปเท้าเรา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เส้นสีแดงเนี่ยครับ สีแดงเนี่ย เส้นเนี้ย เป็นเส้นเอ็น ที่ ยึดระหว่างข้อต่อกระดูก สิ่งที่ทำให้เรามีอาการรองช้ำตื่นเช้าและเจ็บแป๊บเนี่ยก็คือเกิดจากการอักเสบของเส้นเอ็นพวกนี้ครับ ตำแหน่งที่เป็นมักจะเป็นก็คือบริเวณส้นเท้าหรือบริเวณฝ่าเท้า นะครับ พวกนี้ จะทำให้เรามีอาการ เจ็บ เวลาเราลุกขึ้นเดิน อยู่เฉยๆก็ไม่เจ็บนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราลงน้ำหนัก มันจะรู้สึกเจ็บแป๊บเลย เพราะว่า เส้นเอ็นสีแดงๆเนี่ยเขาเกิดการอักเสบครับ ทีเนี้ยอะไรเป็นสาเหตุทำให้เขาเกิดการอักเสบ โรคพวกนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ สิ่งที่ทำให้เขาเกิดการอักเสบเนี่ยเราพบว่า 1 เกิดจากความเสื่อมครับ อย่าลืมนะครับว่าพออายุเรามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยร่างกายเราก็จะเสื่อมลง เส้นเอ็น ข้อต่อก็จะเริ่มเสื่อมลงนะครับ อันที่2เกิดจากน้ำหนักเกินครับ เราพบว่าคนที่มีน้ำหนักเกินมักจะทำให้มีแรงกดกระแทกลงเส้นเอ็นเนี่ย ในปริมาณที่สูง และจะทำให้เกิดการอักเสบตามมา อันที่3ก็คือลักษณะของการใช้ชีวิตครับ บางคนเนี่ยใช้ชีวิตที่ มีการกดกระแทกของเส้นเอ็นบริเวณฝ่าเท้าเนี่ย เป็นประจำสม่ำเสมอ เช่นคนที่วิ่ง หรือเดินหรือยืนนานๆ พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็น ทำให้เกิดการอักเสบได้ อันที่ 4 ก็คือคนที่มีลักษณะของรูปเท้าที่ผิดปกติไป เท้าคนเราปกติมันเขาจะเป็นรูปโค้งนะครับ บางคนอาจจะมีโครงสร้างของเท้าผิดปกติ เช่น บิดหรือแบนราบ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบได้ อันที่ 5 เกิดจากการที่เราใช้รองเท้าที่แข็งเกินไป หรือพื้นที่ไม่เหมาะกับสรีระของร่างกายเรา พื้นรองเท้าที่ไม่เหมาะกับสรีระของร่างกายเรา ก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบของเอ็นส้นเท้าครับ ซึ่งสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วถามว่าทำไมคนส่วนใหญ่ไม่เป็น เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้ครับ ในคนที่ร่างกายปกติสมบูรณ์ดีเนี่ย ต่อให้มีการกระแทก มีการบาดเจ็บของเส้นเอ็นร่างกายเขาก็จะซ่อมแซมตัวเองแล้วก็หายไปในที่สุด แต่คนที่มีอาการรองช้ำคือคนที่มีการอักเสบเรื้อรังต่อเนื่องมานาน ก็เลยทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดอาการเจ็บได้อย่างชัดเจน วิธีการที่เราจะทำยังไงให้คนที่มีอาการของโรครองช้ำสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยผมอยากจะให้เคล็ดลับ 3 ข้อนะครับ เคล็ดลับ 3 ข้อ เคล็ดลับแรกเลย คุณควรจะลดน้ำหนักครับ เพราะถ้าคุณลดน้ำหนักลงได้ไม่ต้องเยอะครับ แค่ประมาณ 2-5 กิโลเนี่ย อาการรองช้ำคุณจะดีขึ้นเยอะมาก เพราะมันจะช่วยลดการกดกระแทกบริเวณส้นเท้าคุณได้อย่างชัดเจนนะครับ อันที่ 2 ลดการกระแทกของส้นเท้า โดยเฉพาะยิ่งกิจกรรมที่ต้องมีการกระแทกกระทั้นรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เริ่มมีอายุ 40 อัพขึ้นไปนะครับ ให้ระมัดระวัง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอายุเกิน 40 แสดงว่าร่างกายคุณเริ่มเข้าสู่ภาวะมีความเสื่อมมากกว่าปกติละ ก็จะเริ่มตามอายุนะครับ ถ้าเราทำกิจกรรมที่ยังกระแทกกระทั้นเยอะอยู่เช่น วิ่งหนักนะครับ กระโดดนะครับ หรือว่ายืนนานๆ เดินมากๆ พวกนี้ครับ หรือใช้รองเท้าที่มันไม่ช่วยเอื้ออำนวยต่อการลดการกระแทกที่ส้นเท้า ก็จะทำให้เกิดการอักเสบได้มากขึ้น อันที่3นะครับก็คือลดความเสื่อมครับ ความเสื่อมนี่เป็นภาวะปกติตามธรรมชาติ แต่เราสามารถชะลอได้ลดได้ การที่เราจะชะลอหรือลดความเสื่อมก็คือเราลดความเสี่ยงของการเกิดความเสื่อมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน การใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเองนะครับ แต่สิ่งที่ง่ายๆที่ผมอยากจะให้พวกเราฟื้นฟูความหรือลดชะลอความเสื่อมของเราได้เนี่ย ผมอยากจะเน้นนะครับ เน้นอันนี้เลย อาหาร 5 หมู่ครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ทั้งข้าว ทั้งเนื้อสัตว์ ทั้งไขมันดี และวิตามินเกลือแร่ อาหาร 5 หมู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะพอดี ไม่มีบางอย่างมากจนเกินไป ไม่มีบางอย่างน้อยจนเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายเราได้รับการฟื้นฟูจากอาหารที่เรารับประทานครับ สุขภาพร่างกายเราก็จะดีขึ้น ความเสื่อมก็จะน้อยลง อันที่2ก็คืออยากจะให้เน้นนะครับสำหรับคนที่มีโรครองช้ำ อยากให้คุณเน้นทานโปรตีนมากขึ้น กว่าเดิม เพราะโปรตีนเขามีคุณสมบัติในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มีคุณสมบัติในการที่จะช่วยฟื้นฟู และก็ซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอหรือส่วนที่เสื่อมไปของร่างกายเรา อันที่2ก็คือวิตามินซี เรารู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีเนี่ยมีบทบาทในเรื่องของการสร้างเนื้อเยื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อเยื่อไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง ข้อต่อเอ็นกระดูกและกล้ามเนื้อ การที่เรารับประทานวิตามินซีเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำไมเราถึงต้องทานครับวิตามินซีเป็นประจำสม่ำเสมอ เพราะร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสร้างวิตามินซีได้ เราต้องได้จากอาหารครับ แล้วอาหารที่เรารับประทานแต่ละวันเนี่ย เรา ต้องให้ได้ปริมาณวิตามินซีที่มากเพียงพอในแต่ละวัน และที่สำคัญคือวิตามินซีเนี่ยเมื่อร่างกายเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่สะสมนะครับ ถ้าใช้ไม่หมดเขาก็จะถูกขับทิ้งออกทางปัสสาวะไป เพราะฉะนั้นเราร่างกายเราถึงต้องการวิตามินซีทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับเนาะ แล้วอันสุดท้ายก็คือโอเมก้า3นะครับทำไมถึงต้องเป็นโอเมก้า3เพราะว่าร่างกายเราต้องการไขมันที่มีคุณภาพดี ไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายโอเมก้า3ก็เป็นอีกอันหนึ่งของในกระบวนการที่จะไปฟื้นฟูซ่อมแซมอวัยวะต่างๆในร่างกาย รวมแม้กระทั่งกล้ามเนื้อกระดูกและเส้นเอ็น เพราะถ้าเราสามารถ รับประทาน โปรตีน วิตามินซีและโอเมก้า3เป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย ไม่ว่าจะในรูปแบบของอาหารที่เราทาน โดยที่เราอาจจะต้องเลือกอาหารที่มีปริมาณพวกนี้มากหน่อย ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ที่สำคัญคือคนที่เป็นโรครองช้ำนะครับ นอกจากที่คุณจะต้องทานอาหารครบ5หมู่ แล้วก็เน้นโปรตีน วิตามินซี แล้วก็โอเมก้า3แล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือผมอยากให้คุณลดน้ำหนักครับ เพราะการลดน้ำหนัก มันจะช่วยลดแรงกระแทกที่ส้นเท้าคุณได้อย่างชัดเจน ต่อให้คุณไม่สามารถลดกิจกรรม ในการประกอบอาชีพ เช่น ต้องยืนมากต้องเดินมากได้ แต่ถ้าคุณลดน้ำหนักได้ ไม่ต้องเยอะครับ ประมาณ 5 กิโล ผมยืนยันเลยว่า อาการปวดส้นเท้าของคุณจะดีขึ้นครับ อย่าลืมนะครับว่า แค่เราดูแลสุขภาพของร่างกายเราให้ดี และควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ สุขภาพร่างกายเราก็จะแข็งแรงและก็ดีขึ้นอย่างแน่นอน ผม MhoKoT ลดพุง เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน อยากเห็นพวกเรามีความสุขสุขภาพดี และท้ายนี้ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ต่อตัวเองและคนที่เรารัก ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆ ญาติๆ พี่ๆ น้องๆ เรา เพื่อให้เขาได้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองได้อย่างยั่งยืนครับ และสำหรับคนที่อยากทราบเรื่องราวต่างๆ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คอมเมนต์นี้ ผมยินดีตอบทุกคำถาม และถ้ามีผู้ที่สนใจเรื่องราวต่างๆ มาก ผมจะรวบรวมตอบให้พวกเราทุกๆ วันครับ ผม MhoKoT ลดพุง สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง รักษาน้ำหนักตัวอย่าให้เกินมาตรฐาน